เคลียร์ครบทุกประเด็น บิ๊กแดงแจงชัด เหตุภาพถ่ายคู่เบนสมิธ กลายเป็นกระแสทันทีครับ เกี่ยวกับภาพถ่ายร่วมเฟรมระหว่างพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์กับนายเบนสมิธหนึ่งในผู้ถูกปปงยึดและอายัดทรัพย์ ล่าสุดบิ๊กแดงออกมาชี้แจงผ่านรายการของคุณสรยุทธ์โดยในวันที่ 4 ธันวาคมพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์หรือบิ๊กแดง อดีตผู้บัญชาการทหารบก ชี้แจงนายสรยุทธ์ผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ กรณีภาพถ่ายร่วมกับนายเบนสมิธหนึ่งในบุคคลที่คณะปปงยึดและอายัดทรัพย์ ว่าภาพหนึ่งเป็นภาพเมื่อปี 2557 ขณะเรียนหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักร และเดินทางไปดูงานที่ประเทศสิงคโปร์ มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักว่านายเบนสมิธเป็นนักธุรกิจ และอีกภาพขณะร่วมรับประทานอาหาร เจ้าตัวยังชี้แจงต่อไปโดยจำได้ว่านายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี บอกในขณะนั้นว่าอเมริกันแชร์คือทุกคนจ่ายค่าอาหารไม่มีใครเลี้ยง ส่วนอีกภาพเป็นงานแต่งลูกสาวของตนเอง และคนมาร่วมงานจำนวนมากพลเอกอภิรัชต์ยืนยันในตอนท้ายว่าส่วนตัวไม่สนิทสนม คบหา แต่เป็นการรู้จักแบบผิวเผินกับนายเบนสมิธ ท้ายสุดเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ